ยังมีอวัยวะครบ 32 นะครับ และที่สำคัญคือใจคุณต้องสู้ครับ คุณไม่ต้องอายใคร สิ่งที่น่าอายที่สุดคือคุณเดินไปแล้วบอกขอยืมตังค์ อันนี้น่าอายมาก
หนักเบาเราสู้ แอมพีรวัศนักแสดงสู้ชีวิต วินาทีขายขนมปังได้วันแรกหลังรอมานาน 8 ชั่วโมง
ดีใจเนอะ มันดีใจอะ
ทำมาหากินไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่สนใครมองว่าตกอับต้องดิ้นรนเพื่อปากท้อง
ชีวิตแม่มันจะหนักหนา
หลังจากที่ผันตัวเองไปเป็นพ่อค้าขายของหลั่งน้ำตาลูกผู้ชายกับความรู้สึกในวันแรกที่เริ่มขายได้ทำเอาเจ้าตัวปล่อยโฮกลางวงสัมภาษณ์เพราะความรู้สึกตื้นตันใจที่มีคนรักและ support มากขนาดนี้จับมือกับภรรยาฝ่าฟันในช่วงที่ไม่มีรายได้เข้ามาก่อสร้างร่างตัวเปิดธุรกิจขนมปังทำกันเองสองสามีภรรยาแถมทุกวันนี้ก็ขายดิบขายดีมีลูกค้ามารอซื้อถึงหน้าร้านและก็ยังชวนลูกชายอย่างน้องเทรมาช่วยขายของด้วยในช่วงปิดเทอมฝึกเป็นพ่อค้าตัวเล็กตัวน้อยพร้อมกับได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเก็บเพื่อเรียนรู้ว่ากว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย พร้อมกับฝึกลูกไปในตัวไม่เคยอายทำกินไม่มีเงินน้อยไม่สนใจว่าใครจะมองว่าตกอับเพราะคนที่น่าอายคือคนที่ไม่คิดจะช่วยเหลือตัวเองนอกจากจะช่วยสร้างรายได้ยังเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้ลูกชายได้เรียนรู้ถึงความลำบากและเห็นคุณค่าของเงินทำเอาชาวเน็ตที่ได้เห็นแห่ชื่นชมในความพยายามทำมาหากินของแอมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแอมเขารู้สึกภูมิใจตอนที่ขายออกครั้งแรกถึงกับหลั่งน้ำตาซึ่งในช่วงแรกก็ลำบากมากพอจะเริ่มหายใจคล่องขึ้นเรื่องเหนื่อยก็ไม่ต้องพูดถึงหายเหนื่อยแบบปลิดทิ้งยิ่งพอได้รู้ว่ามี FC เขาขับรถมาหาถึงหน้าร้านแค่มาจับมือเพียงเพื่อบอกว่าสู้ๆนะส่งกำลังใจให้ติดตามผลงานมาตลอดซึ่งหากใครที่ติดตามแอมก็จะรู้ดีว่าเขาคนนี้เป็นนักแสดงที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่ไหนแต่ไรหลังจากที่งานหายเพราะว่าโควิดทุกอย่างสะดุดไปหมดเจ้าตัวก็ขับรถส่งอาหารเพื่อเป็นการหารายได้เข้าครอบครัวจะร้อนจะแดดจะฝนหนุ่มแอมก็เอาหมดบอกเลยว่าตอนที่ทำอาชีพนี้ขับเพลินจนภรรยาที่บ้านต้องโทรตามบอกเลยว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยอายเลยเพราะว่าคลุกคลีอยู่กับธุรกิจค้าขายมาตั้งแต่เด็กเคยออกไปขายพวงมาลัยก็ทำมาแล้วเพราะว่าคุณพ่อสอนเรื่องอาชีพค้าขายมาตั้งแต่เด็ก
คือผมไม่เคยอาย ผมก็เคยขายพวงมาลัยคือผมเป็นลูกพ่อค้านะครับ คุณพ่อผมก็สอนเรื่องอาชีพค้าขายมาตั้งแต่เด็ก
อยู่ในแวดวงค้าขายมาโดยตลอดมีเป้าหมายอย่างเดียวก็คือทำยังไงก็ได้ต้องเป็นเงิน
ผมอยู่ในแวดวงของการค้าขายอย่างเงี้ยมาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มีเป้าหมายอย่างเดียวคือทำยังไงก็ได้ให้เป็นเงิน
ยิ่งถ้ามีอวัยวะครบ 32 หากใจสู้คุณไม่ต้องอายใครสิ่งที่น่าอายที่สุดก็คือเดินไปแล้วขอยืมเงิน
ยังมีอวัยวะครบ 32 นะครับ และที่สำคัญคือใจคุณต้องสู้ครับ คุณไม่ต้องอายใคร สิ่งที่น่าอายที่สุดคือคุณเดินไปแล้วบอกขอยืมตังค์ อันนี้น่าอายมาก
พอได้เห็นแอมสร้างรายได้มาเลี้ยงภรรยาและลูกแบบไม่มีขาดตกบกพร่องเพราะว่ากลัวลูกกับเมียลำบากยืนยันว่าสิ่งที่ทำไม่เคยอายไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนพอได้เห็นถึงความพยายามดิ้นรนหาทางเอาตัวรอดในวันที่ไร้งานแสดงนี่ก็คงจะเป็นต้นแบบของคนสู้ชีวิตที่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรแอมก็ผ่านมาแล้ว